สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีรถมาแนะนำกันให้รับชมกันอีก สี่ คันเหมือนเดิมครับ โอเค เราเริ่มกันเลยครับ คันนี้เป็น ฮีโน่นะ ฮีโน่ห้าร้อย คันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าครับ รถปี ห้าเจ็ด นะครับ เดิมๆเลย แคทซีสวยนะ ยางเต็มนะครับ แอร์เย็น คันนี้รถอยู่ราชบุรีครับ อยู่จอมบึงนะครับ เอ่อ คันนี้เป็นหกล้อ ฮีโน่ แล้วก็คนขายแจ้งว่าราคาตั้งไว้ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรถกันก่อนนะครับ นี่เป็นด้านข้างอีกมุมนึงครับ จะเห็นว่าเออรถยังสวยครับ คันนี้รถถือว่ายังใหม่เลยแหละ ปี ห้าเจ็ด เป็นคอกเหล็กโปร่งนะครับ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ นี่ โอเค รถเครื่องยนต์ใหม่ ใหม่เอี่ยมเลย ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีสนิมนะ ดูรอบๆแล้วยังดีอยู่นะครับ ปี ห้าเจ็ด นี่ถือว่ายังใหม่นะครับ ราคานี้ถือว่าไม่แพงละ แปดแสนหนึ่งหมื่น เดี๋ยวดูยางหน่อยครับ ยางยังดีอยู่นะ ดอกยังโอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ดูในห้องโดยสารหน่อยครับ โอเค ก็ตามปีรถเลยครับ นี่ถือว่ายังใหม่นะ ก็รถยังใช้ได้ใช้งานได้อีกนานเลยครับ ดูช่วงล่าง มีนิดหน่อยธรรมดาครับ รถใช้งานแหละ โอเค ถ้ายังไงก็เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้เลย ติดต่อกันไปได้เลยครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ เบอร์นี้ ศูนย์แปดเก้า นะครับ สี่ห้าเก้า ศูนย์เจ็ดสามห้า ครับ โอเค ติดต่อกันไปได้เลย รถอยู่จอมบึงราชบุรีนะครับ ติดต่อคนขายชื่อคุณเบียร์นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูคันที่สองกันต่อครับ คันที่สองเป็น อ่า นี่ครับ สิบล้อนะ Hino Hino เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม สาม คันนี้ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะ เครื่องยังดีอยู่นะครับ คนขายแจ้งว่าทำสีรถมาใหม่นะ คันนี้ราคาดีนะ เจ็ดแสนสี่หมื่น นะครับ คนขายตั้งไว้ รถอยู่โคราชนะ นครราชสีมานะ เป็นสิบล้อ มีดัมนะครับ แล้วก็สองเพลา โอเค เดี๋ยวมาดูรถกันครับ ดู มุมอื่นก่อน ดู ตูดกันบ้างนะครับ ยางยังดีนะครับ ยางครบ ดอกยังดีอยู่ กระบะนี้ก็ทาสีใหม่ สนิมยังไม่ค่อยมี ดูยางอีกมุมครับ ช่วงล่างยังโอเคนะครับ สนิม ไม่มีครับ คันนี้คนขายไม่แจ้งมานะว่าปีอะไร เดี๋ยวผมดูเล่มทะเบียนนิดนึงนะครับ อ่า อันนี้ คันนี้จดปีสามแปดครับ ก็ โหหลายสิบปีแต่ว่าคนขายก็ทำสีทำอะไรมาใหม่แล้วแหละ นะ รถเนี่ย สิบเอ็ด ตัน บรรทุกได้ เกือบเกือบสิบตันนะ เก้าจุดเจ็ด เป็นฮีโน่นะ โอเค เดี๋ยวดู เครื่องยนต์กันบ้างนะครับ ครับ ขออภัยนี่แคทซีครับ แคทซียัง ดีครับ ไม่มีสนิมไม่มีอะไรยัง ใหม่อยู่ คือรถเนี่ยผมคัดมาพอสมควร จริงๆก็มีรถอยู่หลายคันแหละ มากกว่านี้เยอะแล้ว แต่ว่าผมก็คัด ดูที่มันสภาพดีแล้วก็น่าสนใจเอามาให้ดูกันนะ ดูช่วงล่างครับ เห็นไหมดอกยังโอเค ช่วงล่างเนี่ย แคทซีสนิมยังไม่แทบจะไม่มีครับ ดูห้องโดยสารหน่อย ก็แต่ห้องโดยสารนี่ ทำใจนิดนึง รถมันหลายปีแล้ว คนขายคงไม่ได้ทำอะไรใหม่ รถสภาพเดิมๆแหละอย่างนี้ นะ อาจจะทำความสะอาดนิดหน่อยก็ดูดีครับ หุ้มบงหุ้มเบาะกันใหม่นะ อ่า ก็เดี๋ยวดู อ่ะเล่มทะเบียนก็ดูไปแล้วนะ เดี๋ยว โอเคงั้นผมให้เบอร์โทรติดต่อกันเลยแล้วกันเนาะ ยังไงก็ ก่อนซื้อรถก็อย่าลืม เข้าไปดูรถ นะ รถไม่ได้จับไม่ได้ลองอย่าไปซื้อนะครับ เตือนกันไว้ก่อน เดี๋ยวจะเสียใจกันภายหลัง อ่ะ นี่ครับ เบอร์โทรนี้ ศูนย์เก้าสี่ นะ ศูนย์เก้าสี่ ห้าหนึ่งสอง นะครับ เก้าหกหกเก้า รถอยู่โคราชนะ ติดต่อคุณอ้วน นะ อ้วนอุดร โอเค เดี๋ยว ไปดูคันที่สามกันต่อครับ คันที่สามเป็น คันนี้ครับ เป็น Hino เหมือนกันนะครับวันนี้ Hino FM สอง นะคันนี้ ตัวนี้สามร้อยแปดสิบแรงม้านะครับ อ่ามี มีพ่วงนะพ่วงแม่พ่วงลูกนะครับ เป็นคอกเกษตรนะคอกไม้ แล้วก็ คันนี้ สาม คันนี้สามร้อยแปดสิบแรงม้า เครื่อง พี สิบเอ็ด ซี นะครับเดี๋ยวดูมุมอื่นหน่อย อ่านี่ คอกเกษตรนะครับ ก็มีดัมทั้งคู่นะทั้งแม่ทั้งลูก เดี๋ยวดูมุมอื่นนี้ครับ ในยางนะครับ ยางก็ถือว่ายังพอใช้ได้นะยางยังก็ถือไม่ไม่ใหม่ละ รถก็หลายปีอยู่เดี๋ยวผมดูเล่มทะเบียนนิดนึงว่าปีไหนรถคันนี้ โอเคคันนี้จดปีห้าสี่นะครับอันนี้ก็ ห้าสี่ปีนี้หกสามนะ ก็ เกือบสิบปีแล้วครับคันนี้ น้ำหนักรถสิบตันนะบรรทุกได้ สิบสี่ตันรวมแล้วยี่สิบห้าตัน ดูช่วงล่างหน่อยครับ อันนี้ไม่ใช่สนิมนะครับอันนี้เป็น คราบฝุ่นคราบ ดินนะที่วิ่งแหละแล้วก็มันก็ติดคือไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ล้างมันแล้วก็เลยมีอย่างนี้ธรรมดาครับรถบรรทุก ดู ช่วงล่างนะอีกสักภาพนะครับ ก็มีก็มีสนิมนิดหน่อยครับเป็นเรื่องธรรมดารถก็เป็นสิบปีละ เดี๋ยวดูอีกหน่อยครับอ่านี่ นี่คือเพลานะครับ ถือว่าพอใช้ได้นะคันนี้เดี๋ยวคันนี้ขายอยู่ที่ล้านหกแสนห้าหมื่นนะ ก็คือมันมีพ่วงแม่ลูกด้วยนะ ราคาถือว่าธรรมดาปกติไม่ได้ถูกไม่ได้แพง เรทราคาประมาณนี้แต่ว่าถ้าสนใจจริงๆก็ ต่อรองอะไรกันได้นะ ลองลองถามโทรไปสอบถามกันดูนะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้เลยนี่ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร นี่ครับเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งนะครับสี่หนึ่งหกเก้าเก้าหนึ่งเก้า เบอร์โทรนี้นะครับ รถอยู่อุดรนะครับคันนี้อุดร ติดต่อคุณอ้วนอุดรนะครับ โอเคก็ผ่านไปสามคันแล้วเดี๋ยวมาดูคันที่สี่ครับ คันที่สี่เป็น คันนี้ คันสุดท้ายเป็น Isuzu นะสามหกศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ แรงม้าก็ตามชื่อรุ่นสามร้อยหกสิบแรงม้า คันนี้รถยังใหม่นะครับ ปีหกสิบเลย รถแค่ สองสาม ปีนะ คันนี้มีดัม นะ ราคา สองล้านสองแสนสองหมื่น จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคนขายแจ้งมารถอยู่ปทุมธานีครับ เป็นดัม ดัมเดี่ยวนะของสามมิตร ดูมุมอื่นครับ อันนี้ รถใช้งานนะผมว่ามีสนิมบ้างแม้รถจะปีไม่ไม่เยอะแต่ก็มีสนิมบ้างแล้วแหละ รถคันนี้วิ่งใช้งานอยู่ ใช้งานปกตินะ ดูมุมอื่นครับ คันนี้จะภาพน้อยหน่อยนะพอดีคนขายเขาไม่ได้ภาพมาเยอะนะครับ รถอยู่ปทุมธานีอ่ะคันนี้ รถยังใหม่อยู่นะ ทะเบียนสุราษฎร์ก็ยังแต่ว่ารถมาวิ่งอยู่ปทุมนะครับ โอเคคันนี้คือคันที่สี่นะติดต่อไปได้นะเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไป คันนี้รายละเอียดน้อยหน่อยเพราะว่าคนขายก็ไม่ได้แจ้งรายละเอียดมาเยอะแต่ผมว่าดูรถแล้วมันสวยนะก็เลยเอามาให้ให้ดูกัน อ่ะยังไงก็ นี่ครับให้เบอร์โทรเลยนะติดต่อเบอร์นี้ ศูนย์แปดห้านะครับสี่สี่ห้า สี่สองสามสองนะครับ อ่ะยังไงก็ฝาก Subscribe ช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่ๆมาอัปเดตกันทุกสัปดาห์นะครับ โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่ รับชมรับฟังกันนะครับ โอเคครับวันนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ